สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้นำทุกท่านนะคะ ค่ะ เอ่อ ก็ คงจะมีความคิดเหมือนกันใช่ไหมคะ ว่าวันนี้ใครที่พลาดโอกาส นะคะ ไม่ได้เข้าซูมวันนี้ เสียดายแทนเขานะ แล้วก็ดีใจสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ ที่เราเป็นคนชัดเจน และเราก็ ไม่พลาดโอกาสการเรียนรู้นะคะ upline เองนะคะเราอะอยู่ในธุรกิจ upline ฟังเรื่องราวของ downline นะ upline ก็รู้สึกโหชื่นชมทุกคนเลยค่ะ คือแบบมีความรู้สึกว่าจริงๆวันนี้แม้ FCA ไม่พูด ต่อตรงนี้นะคะ ก็คุ้มแล้วว่ามันครอบแบบครอบคลุมหมดแล้ว เพราะผู้นำของเราวันนี้ที่ได้มาเล่าเรื่องชีวิตตัวเอง อืมมันเหมือนกับครบกันทุกๆมิติเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงของชีวิตที่เกิดขึ้น สุขภาพนะคะ วิกฤตชีวิตวิกฤตอาชีพนะความมุ่งมั่นความพยายาม หลายอย่างคือฟังแล้วเนี่ยมันครบทุกอย่างเลยอะค่ะนะคะเป็นซูมที่มีคุณภาพมากๆเลย อืมนะคะก็ แอบคิดในใจว่าไงรู้ป่ะ เสียดายไม่ได้ record <laughs> นะคะคือมีความรู้สึกว่าโอ๊ยจะจะ record ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะปกติไปติ๊กอะ ก็จะ record ไว้ตลอดแล้วค่ะวันนี้มีความรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไร ไหนลองไม่ record ดูมั่งก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าบ้า record อะ record อยู่นั่นแหละนะคือฟังแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเต้นแน่แล้วแต่ละคนก็พูดกันดีเหลือเกินนะวันนี้ก็อ่ะลองไม่ record พอไม่ record คนแรกโอ้ยดีจังเลยอ่ะอ่ะไม่เป็นไรนะไหนไหนก็ไม่ไม่ record แล้วพอฟังคนที่สองอีกอ้าวเอาอีกแล้วพูดดีกะพอมา คนสุดท้ายพี่เพิ่มอีก ก็เสียดายอีก <laughs> ก็รู้สึกเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ในใจ <laughs> นะคะอืมก็ เป็นการมาย้ำกันดีกว่าว่าที่ทุกท่านเนี่ยพูดพูดไปอ่ะ คือทำให้เห็นเลยอย่างน้อยนะอย่างน้อย upline ได้กำลังใจ ได้กำลังใจเรื่องการจัดงาน เพราะรู้เลยว่ามันคืออนาคตของทุกคนที่ตั้งใจ ทุกคนน่ะ ด้วยการพูดว่าจดจ่อที่จะมางานตั้งใจแล้วก็วิกฤตชีวิตทำอะไรมาตั้งเยอะแยะวุ่นวายกันไปหมดนะจากนั้นก็แทบไม่เหลืออะไรเลยแล้วมาได้ดีในธุรกิจแอมเวย์แล้วก็ยังอยากก้าวหน้าตั้งใจ เนี่ยแหละมันก็เลยกลายเป็นกำลังใจของเรา ในการที่เราอะ ยังยืนหยัดถ่ายทอดสอนงาน downline เพราะรู้ว่ามีคนตั้งใจอยู่ มีคนที่พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่รู้นะแต่แค่ว่าเราเราได้มาฟังชัดๆไงคะ นะเอ่อคนเป็นพันน่ะ เรารู้อยู่แล้วอะถ้าเขาไม่ตั้งใจเขาก็ไม่มาหรอก เพราะมันไม่ได้เดินทางมาง่ายนะ แต่ก็ได้มาฟังมาย้ำนั่นคนที่อยากสำเร็จในธุรกิจ แอมเวย์ อ่ะที่อยู่ในห้องซูมเนี่ยให้คุณรู้เลยนะคะว่าตราบใดอ่ะที่คุณยังอยากสำเร็จคุณก็ต้องมา มันไม่ได้อยู่บนเงื่อนไขว่าวันนี้ชวนคนมาได้ไหม ถ้าชวนมาไม่ได้ฉันก็ยังไม่อยากมาไม่คุ้มอ่ะ คนที่คิดอย่างเงี้ยแปลว่าเขายังไม่ได้ผ่านด่าน เขายังมีความคิดเป็นคนใหม่อยู่ นะ คนที่อยู่ใน แอมเวย์ อ่ะไม่ได้วัดกันที่อยู่นานนะ ไม่ได้วัดว่าอยู่กี่เดือนอยู่กี่ปี แล้วจะเรียกว่าผู้นำอ่ะบางทีมันไม่ใช่หรอก มันวัดกันที่วิธีคิดว่าการที่เขาเข้ามาเรียนเนี่ยนะหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีผ่านไปอ่ะเขาได้พัฒนาพัฒนาวิธีคิดของตัวเองได้แค่ไหน นั่นหมายถึงว่าเขาจะต้องเรียนรู้อ่ะ นะคะ ซึ่งฟังตรงเนี้ยพวกเราก็จะคิดเหมือนเหมือนกันวันนี้อะไรก็เหมือนกับว่าเราก็มาเล่าเรื่องที่เคยฟังกันแล้วนะคะ แต่อาจจะ อาจจะเริ่มกันไปบ้างนะ เพราะธุรกิจ แอมเวย์ เอาตรงๆอะนะ มันก็เป็นเรื่องที่ จะเอาอะไรมาพูดกันนักหนาล่ะ จริงไหม นะ หลักๆมันก็คือเรื่องนี้แหละ ทำอย่างไรอะนะเรียนไปแล้วทำอย่างไรให้คุณได้รู้ ได้ตระหนักว่าคุณกำลังจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองอ่ะตรงเนี้ย ไอ้ที่เรียนกันมาทั้งหลายแหล่เนี่ย เพราะอะไรล่ะ เราก็อยากจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง แล้วสิ่งใดจะทำให้คุณไปถึงตรงนั้น แล้วทำไมต้องเป็นเจ้าของธุรกิจของ แอมเวย์ ด้วยล่ะ ทำไมไม่เป็นเจ้าของเจ้าของธุรกิจอื่นๆที่คุณทำ ก็ที่วันนี้คุณได้ฟังตัวอย่างของชีวิตจริงของ พี่ๆหลายท่านที่เขาก็ฝ่าฟันกันมาแบบมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะ เขาไม่ได้ทำเล่นๆนะ แต่ละอย่างที่เขาทำกันเนี่ย เขาก็จริงจังมาหมดแหละ แต่อย่างที่บอกเนาะ บางทีอ่ะ อย่างเคสของพี่เบิ้มที่บอกว่า โอ้โห ฉันอุตส่าห์คิดได้ละ มีนายทุนใหญ่ก็มาเอาไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ชัดเจนอ่ะ แต่ในธุรกิจ แอมเวย์ อ่ะ เป็นไงอ่ะ มันก็มันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยอ่ะ เพียงแต่ว่าหลายคนที่ไม่สำเร็จอ่ะ เพราะเขาไม่ได้มอง แอมเวย์ เป็นธุรกิจของเขา เนี่ยจุดเนี้ยแหละ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะ นะ เขาเรียกว่าชีวิตเขาอ่ะ ไม่ต้องรอเจอกับตัวเอง ก็คือแค่ฟังคนอื่นที่เขาเจอ แล้วก็เอามาคิดว่า โอ้โห เราโชคดีนะ ที่เราอ่ะ ไม่ต้องไปเจอกับตัวเอง แต่เราเห็นตัวอย่างคนที่เจอแล้วอ่ะ แล้วเราก็คิดได้ นั่นแหละ เขาเรียกว่าคนน่ะ มีวิสัยทัศน์ ไม่ต้องเจอวิกฤต แต่เราอ่ะมีวิสัยทัศน์ เพราะเราไปได้ยิน ได้เห็น ได้รับรู้ นะ วิกฤตของคนอื่น แล้วเราก็รู้ เอ่อ อย่าหาทางหนีทีไล่ เราอยากที่จะ ใช้ชีวิตที่ปลอดภัยเราอยากที่จะเหมือนกับเป็นหลักประกันให้ลูกให้หลานของเราในอนาคตเขาจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนคนอย่างเรามาก่อนเพราะเราลำบากมาก่อนเราเจอวิกฤตมาก่อนนะหลายคนน่ะที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็อยากที่จะสร้างความสำเร็จให้กับลูกตัวเองไม่ต้องลำบากเหมือนตัวเองเพราะฉะนั้นน่ะเขาจึงเลือกธุรกิจแอมเวย์กันแต่พอเลือกธุรกิจแอมเวย์อ่ะบางคนก็ไปนั่งคิดเองทำเองเอาความรู้เดิมๆมาซึ่งมันไม่ใช่เลยอ่ะ นะจำเป็นที่จะต้องคิดว่าตัวเองเป็นนักเรียนแอมเวย์ อย่างที่เราอะส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนอะไม่ได้เรียนแค่เป็นวันนะแล้วไม่ได้เรียนแค่ปีเดียวนะนะเรียนเป็นหลายปีเลยเรียกเรียกว่าพอเริ่มจะพูดได้ก็เริ่มเข้าเรียนแล้วเรียนกันจนเป็นผู้ใหญ่เลยคุณคิดดูทำไมเราไม่คิดมากอะว่าคุณครูจะสอนอะไรเราเชื่อมั่นในระบบว่าถ้าเขาเข้าเรียนชีวิตเขาต้องดีถ้าวันเนี้ยเราเป็นผู้ใหญ่แอมเวย์นะแล้วเราเข้าใจว่าถ้าเราเข้าเรียนน่ะอย่างน้อยอ่ะ เอ่อด้วยช่วงนี้อ่ะมันเป็นช่วงที่มีออนไลน์เข้ามาช่วยกันเพราะฉะนั้นพวกเราเลยสบายขึ้นเราไม่ต้องแบบตลอนตลอนมา center ทุกสัปดาห์นะคะ upline ติ๊กอ่ะก็เข้าใจอ่ะว่าเอองั้นเรารวมให้แล้วกันนะแทนที่คุณจะต้องเดินทางมาทุกสัปดาห์เพื่อมาเรียนเราก็เปลี่ยนให้แหละว่างั้นในหนึ่งเดือนน่ะประชุมใหญ่นะเอาหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งแล้วกันนะ ถือว่าคุณจะได้รู้ว่าโหนี่เขาย่อจนเหลือหนึ่งเดือนแค่หนึ่งครั้งนะ นะปกติมันต้องมีสี่สี่ครั้งและอีกหนึ่งครั้งปกติมีห้าครั้งนะเราก็ยุบรายสัปดาห์ไปเป็นเรามาเรียนทางซูมกันไปทุกคนจะได้ไม่ลำบากจนเกินไปจะได้ชีวิตจะได้ไม่ต้องเสี่ยงบนท้องถนนกลับบ้านเดินเดินเดินไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่มีที่จอดรถไม่ต้องมาปวดหัวนะเราก็เรียนกันแบบนี้ผสมผสานไปแต่ว่าถ้ารายเดือนเนี่ยอย่าบ่ายเบี่ยงถ้าบ่ายเบี่ยงเนี่ยให้รู้อนาคตเลยคุณไม่สำเร็จในแอมเวย์หรอกเพราะคุณไม่ใช่คนที่รักการเรียนนะเขายุบให้คุณเหลือแค่เดือนละหนคุณก็ยังไม่ไปเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ที่คุณคิดออกมาเองได้อะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฟังคนประสบความสำเร็จคุณจะรู้เลยว่ามันเป็นการลงทุนกับตัวเองนะถ้าเกิดว่าคุณนึกไม่ออกให้นึกถึงตอนที่ส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยแล้วลูกมาบ่ายเบี่ยงอ่ะเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่นะหนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยนะหนูจะอ่านเองที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวหนูจะฟังซูมที่บ้านได้ไหมคุณเห็นไหมว่าแย่แล้วนะอนาคตลูกเราจะไม่รอดแล้วนะอย่างเงี้ยเล่นจะไม่ไปโรงเรียนเนี่ยมันจะไม่เกิดการพัฒนาอย่างเป็นองค์รวม นะคะเขาจะไม่ได้มีการสร้างสายสัมพันธ์กับคนอื่นเขาจะไม่ได้เห็นคนอื่นก้าวหน้านะคะแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาก็จะหลุดบรรยากาศโดยไม่รู้ตัวหลุดตอนไหนเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเรานะคะหรือตัวคุณเองอ่ะอย่าสงสาร downline นะถ้ารัก downline อ่ะต้องพยายามชวน downline มาเรียน นะ upline อ่ะเห็นมีผู้นำบางท่านเขาว่ามีความเกรงใจ downline เขาเขาบอกว่าการชวนคนเข้าเรียนเนี่ยสำหรับเขาว่ามันยากจังเลยเหตุผลที่เขาว่ายากเพราะเขาบอกว่าเขารู้สึก เกรงใจ downline กลัว downline ถ้าเขาพูดเยอะถ้าเขาเหมือนกับเคลียร์หรือพูดง่ายๆว่า อ่าเขาเรียกว่า เยอะอะพูดเยอะๆให้ downline มาเขาเชื่อว่าอาจจะมาก็ได้ <laughs> เหมือนกับพยายามดึงมาเขาคิดว่า downline อาจจะมา แต่เขาก็ไม่กล้าพูดเยอะเขากลัว downline เชื่อเขา ถ้าเชื่อเขาแล้วมาจะลำบาก บอกแล้วลำบากตรงตรงไหนว่าลำบากเดินทางไง downline อ่ะมันก็ต้องขับรถมาต้องเดินทางมา เดี๋ยวเขาจะลำบากเกินไป นะมาพักมาใส่เสียตังค์อีกเขาก็เลยรู้สึกว่าเกรงใจไม่กล้าพูดเยอะ นะแต่ถ้าเกิดให้เขาว่าไปแนะนำสินค้าเนี่ยเขาไม่เกรงใจหรอกเพราะเขารู้ว่าสินค้าดี ตัวเขาก็ใช้ว่ามันดีเขาเก็บเขาก็รู้สึกว่าเขาว่ามียอด พี วี มีสบายๆอยู่เพราะว่าเขาว่าเข้าใจว่าสินค้าเนี่ยมันคุ้มกับเงินและ downline อ่ะซื้อใช้ก็ไม่ต้องลำบากก็อยู่บ้านไปก็ซื้อใช้ไปอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเขาก็เลยประสบความสำเร็จประมาณว่าเบคอยู่คนเดียวอะค่ะ เพราะว่าตัวเขาว่ามาเรียนเขาบอกว่าเขาลำบากไม่เป็นไรหรอกแต่เขาไม่อยากให้ downline ลำบากปรากฏว่าไอ้ความที่คิดว่าลำบากนั่นแหละตัวเองก็เลยมาเรียนคนเดียว downline ก็เลยไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้แต่ใช้ของอยู่บ้านกันไป เห็นไหมคะนี่เป็นตัวอย่างนึงนะคะว่าแค่คิดผิดนิดเดียวเองนะ downline อ่ะเสียอนาคตไปเยอะเลยอ่ะ เนี่ยคือถึงบอกว่า ต้องไปดูคนอื่นต้องไปฟังคนอื่นเนี่ยอย่าง upline ติ๊กอะ ถ้าเกิดเราเห็น downline แบบบางคนก็บอกว่าเขานั่งรถไฟมา <laughs> ล่าสุดที่เห็น downline เขานั่งรถไฟในชั้นสามแล้วก็เอาผ้าคลุมหัวให้มันมืดไงคะ อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็บอกว่านั่งรถไฟชั้นสามบางทีก็ตัวมาลงมาแรงก็บินกันว่อนเลยอย่างเงี้ยพอเราฟังเราเห็นโหแบบ สุดยอดเลยอะนะมันก็ทำให้ยิ่งคิดเลยนะว่าทุกงานต้องดีมากๆเลยอะ ต้องห้ามมีช่วงไหนไม่ดีเลยแหละอืมนะคะเพราะว่าพวกเขาไม่ได้มาง่ายๆกันเขาลำบากมากัน เขาจะต้องคุ้มกับบ้านความรู้ที่เขาได้ไปต้องคุ้มค่าที่สุดเลยนั่นแหละแหละยิ่งอะไรเลยมารู้สึกว่าเอ๊ะทุกวันเนี้ย แรงบันดาลใจของเราอะในการที่ทำ เอ็ม วี ให้ยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆอะ upline รู้สึกกับตัวเองแบบมันสัมผัสกับตัวเองนะเมื่อ upline เห็นว่ามีมี downline อะเขากำลังพยายาม เขาตั้งใจมากอะเขายังลำบากอยู่เลยอะอันนั้นน่ะแหละมันเป็นกำลังใจของเรา ซึ่งในอดีตอะ upline อะมีกำลังใจก็คือว่า เราอยากเป็นคนที่ อนาคตสบายอนาคตเราจะได้แบบ อะไรอะ รอดอะไปรอดอะเออแล้วก็ลูกเราก็มีมรดกลูกเราก็รอดเหมือนกัน คือปลอดภัย นะนั่นคือเริ่มต้นนะแล้วเราก็อยากที่จะมีเสรีภาพการเงินเพื่อที่จะได้ดูดูแลได้ญาติพี่น้องนะมี มีเขาเรียกว่ามีบ้านช่องอยู่ที่สุขสบายปลอดภัยไม่ได้หวังจะรวยมากหรอกแต่บังเอิญญาติเยอะมันก็ต้องรวยนิดนึงไม่งั้นมันก็อยู่กันไม่ค่อยสุขสบายเนาะอย่างเงี้ยก็ก็คิดอย่างนั้นแล้วก็นิสัยเป็นคนที่ เมื่อทิ้งบางสิ่งก็ต้องได้บางอย่างที่มันคุ้มค่าอย่างอะไรอ่ะทิ้งทุกอย่างทิ้งอาชีพที่รักนะทิ้งทุกสิ่ง การเรียนเป็นคนที่ชอบเรียนชอบพัฒนาตัวเองเพราะว่าด้วยด้วยประวัติของการที่จะเรียนแล้วมันยากเหลือเกินอ่ะเมื่อรวยแล้วมันก็น่าจะเรียนด้วยตนเองง่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยพยายามอะไรที่มันมีสิทธิ์ที่จะก้าวหน้าที่สุดก็อยากจะไปให้มันถึงที่สุดอ่ะ อย่างนี้แสนเป็นอย่างนั้นไงพอมาทำ แอมเวย์เหมือนกันพอ แอมเวย์ตอนนั้นเขามีมกุฎทูตคือที่สุดใช่ไหม ฉันก็อยากจะเป็นมกุฎทูตก่อนแหละ นะไม่ได้คิดเรื่องอะไรอื่นใดแล้วมารวมๆแล้วก็ช่วย downline ด้วยช่วยตัวเองด้วยมันก็ดีไปหมดอย่างเงี้ยแล้วตัวเองก็เก่งขึ้นด้วยสุขภาพก็ดีด้วยคือมันไม่นึกไม่ออกเลยว่ามันไม่ดีตรงไหนอะนะคะแล้วการค้นพบ ศักยภาพของตัวเองด้วยยิ่งออกไปทำงานเองมันก็ยิ่งสนุกอะ มันก็ยิ่งรู้สึกว่าอ๋อธรรมชาติมันก็คืออย่างเงี้ยแหละแอมเวย์มันไม่ใช่ไปได้ทุกเคสมันได้ทุกเคสนะ มันเป็นค่าเฉลี่ยและอย่างหนึ่งไอ้วันเนี้ยเขาดูเราเขาไม่สนใจเขาก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ซื้อนะ อีกสองปีสามปีเขาเจอวิกฤตอะไรบางอย่างในชีวิตเขาก็นึกถึงแอมเวย์ขึ้นมาอีกเราก็ยังอยู่อ่ะ นะถ้าเขานึกถึงแอมเวย์เขานึกถึงเรามันก็แปลว่าชนะแล้วนะ เออไม่ใช่ว่าเขานึกถึงแอมเวย์ไปหาคนอื่นอย่างเงี้ยมันแปลว่าเราเราก็แบบ ไม่ได้เรื่องจริงไหมแต่ถ้านึกถึงแอมเวย์เมื่อไหร่นึกถึงเราแปลว่าเราเป็น upline ที่ดีของเขาแค่ว่าเขายังไม่ตัดสินใจในวันนั้นเอออาจจะวิกฤตยังไม่มากพอ พอวิกฤตยังไม่มากพอก็ยังนึกไม่ค่อยออกไงพอวิกฤตมากๆก็เริ่มนึกออกก็มาแล้วนึกถึงแอมเวย์เพราะแอมเวย์เนี่ยมันคือมันคือล้ออะไหล่ชีวิตของหลายคนจริงๆเลยอ่ะ นะ นี่แหละเอาอะไรก็เลยรู้สึกว่าเออวันเนี้ยพวกเราได้มาฟังแบบเนี้ยก็จะได้รู้เลยว่าเนี่ยเราไม่ต้องบ่ายเบี่ยงเรื่องการเข้างานกระชับมิตรเรียกว่ามันเป็นหน้าที่ของคนอยากสำเร็จเลยแหละนะคะไอ้เงินทองหลักพันเนี่ยโหน้อยมากเลยนะที่ไหนเขาจัดงานได้อย่างนี้ไม่เข้าใจนะจัดกรุงเทพจัดสองวันเป็นหลักพัน งงอยู่ <laughs> นะคะคือแบบว่าเขาเรียกว่าเอาแต่เนื้อเนื้อไม่ไม่ไม่ได้มีน้ำเลยอ่ะมีแต่สาระ นะมีแต่สาระเลยไม่มีเล่นเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะแบบว่าฟังกัน เต็มเต็มเลยแหละเรียกว่าคนไหนมุ่งมั่นตั้งใจมาโคตรคุ้มเลยแหละนะคะเนี่ยเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ในรายเดือนก็จะมีงานจัดในกลุ่มย่อยๆนะ ก็มีงานกระชับใจเนาะบางท่านก็มีงานมินิกระชับมิตรอย่างเงี้ยต่างก็ไปจัดจัดกันแล้วเสร็จแล้วก็ในหนึ่งเดือนมารวมกันหนึ่งครั้งแล้วในซูมก็มีให้เรียนแล้วนอกจากนั้นอ่ะก็ยังมี YouTube ไปฟังอีกอ่ะ YouTube ของดร.จินตนาพรจะเด็ดอย่างเงี้ยนะพวกเราก็ได้ไปฟังทวนกันอีกก็บางคนจะเข้าใจผิดคิดว่าเนี่ยฟังซูมวันอังคารอย่างนี้แล้วอ่ะ upline พูดเหมือนเดิมเนี่ยแล้วไปฟัง YouTube อีกทำไมก็รู้แล้วนี่ก็เป็นเป็นคนใหม่ อ่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สมัครมาแล้วแล้วคุณคิดว่าฟังวันอังคารแล้วแล้วใน YouTube ออกมาไม่ต้องฟังอีกอ่ะแปลว่าภาวะผู้นำคุณยังไม่ค่อยเข้มข้นเพราะว่าคุณเข้าใจผิด นะคะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ฟังแล้วคุณจะไปจำได้หมดอ่ะบางทีอ่ะสาระบางอย่างเนี่ยคุณฟังผ่านๆแล้วคุณก็เก็บไม่ค่อยได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังอย่างเงี้ย อยากให้คุณรู้ว่าคุณน่ะ ไม่ต้องเก่งมากก็ได้แต่ให้รักในการเรียนการฟัง YouTube แล้วประโยคไหนที่คุณคิดว่ามันโดนใจคุณหรือว่าคุณคิดว่าเอาไปพูดกับ downline ได้ด้วยอ่ะคุณก็ไปพูดเนี่ยอย่างที่อะไรพูดไปเมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณเก็บรายละเอียดได้คุณก็ไปเคลียร์เขาได้แล้วว่าเด็กๆยังต้องเรียนหนังสือเลยเนี่ยแล้ววันนี้คุณอยากเป็นผู้นำคุณไม่ไปเข้าเรียนแล้วคุณจะไปเติบโตได้ยังไงนะลงทุนกับตัวเองสำคัญเนี่ยคุณก็จะได้ไปประมาณประโยคคล้ายๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาฟังเนี่ยต้องฟังให้ละเอียดค่ะ upline ก็จะพูดไปเรื่อยๆนั่นแหละ นะคะ ถ้า upline มาบอกอันนี้สำคัญนะเดี๋ยวพูดอีกอันนี้สำคัญนะโอ้ยอย่างนี้คุณคุณอาจจะถามว่าแล้วตรงไหนไม่สำคัญเหรองั้นไม่ต้องพูดหรอกมันสำคัญทุกประโยคอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องจำนะจำรายละเอียดนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะเวลาคุณดู upline คุณสาธิตสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็ดูขั้นตอนคุณก็จำให้ละเอียดเหมือนกันว่าเขาเตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างในภาคสนามถ้าเกิดคุณมีโอกาสเห็นนะหรือเคสอย่างเงี้ยบางคนไม่เข้าใจบอกอุ้ยขอตามไปดูเคสต่างๆหน่อยเชื่อไหมคะคุณจะดูกี่เคสก็ไม่ซ้ำกันหรอก แล้วถามว่าคุณจะดูกี่เคสอ่ะ นะเมื่อไหร่คุณจะดูจนจบอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกบางเคสคุณตามไปดูมันก็ไม่ work นะแค่ไปอยู่หน้าบ้านเขาไม่ค่อยอยากฟังคุณก็จบแล้ว แล้วคุณจะไปตามกี่เคสเพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ไม่ได้จำเป็นเลยที่คุณต้องไปขอตามจนจะจำวิธีการได้อ่ะมันอยู่ที่คุณเรียนมากกว่าเพราะว่าแหล่งเรียนมันมีมากนอกจากในซูมนี้มันก็ยังมี Academy อีกนะ แล้วก็จะมี เค ซี เอ็ม Biz อีกนะคะเนี่ยคุณเรียนก็ไม่ใช่ว่าแค่ฟังมันต้องทำทุกมิติต้องอ่านด้วยอย่างเงี้ยความรู้อ่ะคุณสังเกตผู้นำที่เขาไปทำเองอ่ะทำไมเขาไม่กลัวทำไมเขาทำได้เพราะว่าเขาอะฝึกตัวเองไว้แล้วเนี่ยสินค้าไม่ว่าจะด้านไหนอย่างด้านเกษตรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้บ่ายเบี่ยงนะใครจะฟังเกษตรเขาก็พูดเกษตรได้อ่ะใช่ไหมวันนี้ต้องถามตัวเองอ่ะว่าอะไรที่ทำให้คุณกลัว ทำไมเขาจะดูสินค้าตัวไหนทำไมคุณถึงกลัวเป็นเพราะว่าคุณนะไม่ได้เตรียมความพร้อมไง ถ้าคุณเตรียมไว้อะคุณไม่กลัวหรอกนะคะอย่างเวลาไปแต่ครั้งอะ เนี่ยสมมติว่า upline เงี้ย upline ก็ไม่ได้เก่งเกษตรนะแต่ว่า upline ก็พอรู้เรื่องนะอันไหนมันฉีดใบอันไหนมันลงดินอะไรเงี้ย มันก็พอรู้ไม่ใช่ไม่รู้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยากรู้เราก็ต้องทดลองทำจริงไงพอเราทำจริงเราต้องตื่นเต้นแล้วก็ทำได้แล้วทุกเรื่องแหละอย่างกรองน้ำเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าโอ้มันเป็นสินค้าของผู้ชายไม่เกี่ยวเลยนะจริงๆแล้วสินค้าเอ็ม เอ ทุกอย่างอ่ะมันต้องเป็นหมดแหละนะ เอ่อผู้ชายหลายคนก็เก่งเก่ง artistry ด้วยนะหลายคนก็พูดได้ดีด้วยอย่างเงี้ยคือมันอะไรมันก็แค่อ่านอะแค่อ่านแล้วก็ทำประสบการณ์มันฟังเยอะมันก็รู้หมดแหละคือต้องอย่าไปตัดสินตัวเองว่าอันนี้ฉันไม่เป็นพอคุณไปตัดสินตัวเองว่าอันนี้ฉันไม่เป็นคุณพอเขาพูดคุณก็ไม่ฟังแล้ว เนี่ยต้องต้องเปิดใจเออพูดง่ายต้องเปิดใจอะไรติ๊กอะถ้าเราจะปิดใจก็ได้โอ้ยเกษตรฉันไม่เป็นฉันไม่ชอบถูนะพอใครพูดปั๊บไม่ฟังแล้วเดี๋ยวรอให้จบรายการก่อนถ้าใครที่เป็นแบบเนี้ยแปลว่าคุณก็ไม่ใช่ผู้นำ อ่าเพราะคุณไม่ได้เข้าใจว่าต้องรู้ทุกอย่างอย่าเลือกถ้าเป็นของผลิตภัณฑ์แอมเวย์รู้ให้หมดนะแต่บางคนบอกโอ้รู้ให้หมดแล้วจะออกไปทำงานแล้วเมื่อไหร่จะเก่งไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้วเห็นไหมคะคือเอาแค่รู้ว่าจะอ่านและอ่านตรงไหน ถ้าจะโชว์คนเนี่ยจะเอาภาพที่ไหนไปโชว์เขา เออเราจะเอาคลิปไหนส่งให้เขาดูอ่ะคุณต้องทำเป็น list ของตัวเองไว้แบบพอช่วยตัวเองได้อ่ะเวลาไปหาใครเขาพูดอะไรที่ก็เปิดให้ดูได้อ่ะเพราะเอาจริงๆอ่ะเวลาคุณเจอใครในภาคสนามอ่ะเขาไม่ได้มาตั้งใจนั่งฟังคุณครึ่งวันนะ ไม่มีหรอกค่ะบางทีก็ฟังคุณหนึ่งชั่วโมงนี่ก็เก่งแล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นคุณน่ะพูดอะไรได้ไม่เยอะหรอกนะคุณแตะตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยเปิดรูปนี้เปิดคลิปนั้นอะไรมันได้แค่เนี้ยแล้วคุณก็พยายามคิดว่าเออเดี๋ยวจะเปิดอะไรต่อไปในสมองก็ต้องคิดแล้วอุ้ยเดี๋ยวงั้นเราหยอดแผนนิดนึงดีกว่าเออ อะไรเงี้ยเอ้ยหยอดสินค้าใหม่เอ้ยหยอดโปรโมชั่นเฮ้ยสอนเขาเต้เขาเข้าเว็บไซต์เป็นหรือยังในสมองคุณก็วนเวียนอยู่แค่แค่นี้แหละในสิ่งที่คุณทำได้อะแล้วก็ไปหลายๆเคสอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะแล้วก็ในกรณีที่บางคนเนี่ยทีนี้เล่าถึงเรื่องว่าเออ <laughs> จะชวน downline แล้วกลัวเขาเหนื่อยนะเออบางคนมีอีกนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาจะเล่าสินค้าเยอะอะเล่าไปอีกอะเขารู้เลยว่า downline คนใหม่เขาอะก็จะซื้อแหละ อืมแต่เดือนที่แล้วอ่ะเขาเพิ่งซื้อสินค้าแอมเวย์ไปเลยนะเป็นหลักหมื่นแล้วอะแล้วถ้าจะพูดอีกเดี๋ยวก็จะซื้อเพราะสินค้าแอมเวย์ดีหลายอย่างนี่นะถ้าจะพูดอีกเขาก็จะซื้ออีกอ่ะตัวเขาเองเขาก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าพูดเยอะและเกรงใจ มาเราฟังเราบอกเอาแล้วเกรงใจเรื่องอะไรอ่ะก็เกรงใจกลัวเขาซื้อสิ อ้าวเพราะเขาบอกเองอ่ะโปรตีนมันมีหลายรสชาติงั้นก็เอามาอย่างกระละกระป๋องละกันไอ้ผู้นำของเราก็เลย เกรงใจแล้วเอ๊ะมันจะดีแล้วเขาเพิ่งซื้อไปเองเขาจะซื้ออีกแล้วจะบอกเอาทำไมอ่ะ รู้สึกมันคิดเยอะอยู่ เกรงใจแทนเขาอย่างอย่างเงี้ยก็พอไม่ได้นะแปลว่าถ้าอย่างเงี้ยต้องมาฟังเพิ่มแล้วต้องฟัง YouTube แล้วก็จินตนาเพิ่มแล้วคือเราต้องคิดได้ว่าถ้าเขาอะไรแล้วเราบอกว่า ถ้าเราไม่ขายเขาว่าทั้งทั้งที่เขาว่ายอมซื้อ กลายเป็นตัวเองมาติดตัวเอง นะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ซื้อแล้วเขาอะในอนาคตเกิดเขาป่วยเป็นหัวใจเป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะการที่เราอะเขาอุตส่าห์จะกินและไอ้คนขายแต่ไม่ยอมแนะนำให้ถ้าแนะอีกนิดนึงเขาจะซื้อเรานะเนี่ยเพราะว่าเอาตรงๆเขาก็มีตังค์อะนะถ้าคุณคิดว่าไม่มีตังค์คุณคิดว่าคนหนึ่งคนอะ เอ่อถ้าเกิดเขาต้องป่วยอย่างกี้เราก็เห็นเคสตัวอย่างเนาะที่เอามาแชร์กันอะนะว่าเนี่ยคุณแม่ป่วยคุณพี่สาวป่วยเนี่ยโหเขารักษากันถึงหลักหลักหลายแสนหลายล้านเลยนะ เขายังมีเงินยังไงที่ไหนที่รักษาได้ก็ต้องเอามาหมดแหละเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยว่าเขากินเพื่อป้องกันตัวเองอ่ะแล้วมันดีจะตาย upline ไม่เคยรู้สึกเลยว่าเวลาใครซื้อสินค้าแอมเวย์แล้วรู้สึกเปลืองตังค์อ่ะ ไม่อ่ะแต่ถ้าก็ไปซื้ออย่างอื่นแล้วว่าเปลืองตังค์นะ นะไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่โอ้ยคุณซื้อทำไมอ่ะไม่เห็นจำเป็นเลยนะคุณซื้ออันเนี้ยโอ้โหแบบอืมอันเนี้ยมันแพงอันเนี้ยมันดีโอ้ยคุณไม่เห็นต้องซื้อขนาดนั้นเลย เนี่ยเออแฟชั่นโอ้ไม่เห็นต้องแฟชั่นเลยแต่ถ้าเกิดคุณซื้อสินค้าทั้งทั้งที่ราคามันอาจจะถูกกว่านิวทริไลท์ด้วยซ้ำแล้วว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะนะนิวทริไลท์เนี่ยคุณรู้ได้ไงว่าคุณอย่าเอาเอาเอาเขาเรียกว่าไงเอาเสื้อผ้ามาเทียบกับนิวทริไลท์มันเทียบกันไม่ได้เทียบกันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะอันนั้นมันคือสุขภาพมันชีวิต เอ่อ health span นะคะมันคนละเรื่องเดียวกันอะที่ไม่ได้อย่างเงี้ยถึงบอกว่า เต็มที่ไปกับเขาเลยอ่ะดีกว่าเขาเอาเงินน่ะไปรักษาตัวเองดีกว่าเขาถูก call center หลอกดีกว่าเขาไปเสียเงินเรื่องอื่นเนี่ยเห็นไหมคุณก็ต้อง ถ้าเกิดคนที่อย่างเงี้ยอะไรคิดเองนะประเมินเองว่าเขาฟัง YouTube ยังไม่ยังไม่มากพอเขาเลยไม่ได้อินขนาดนั้น เราต้องสงสารเขาสิที่เขาว่าไม่ได้ใช้สินค้าที่ดีเขาอุตส่าห์เป็น downline และเขาอุตส่าห์แบบอยากใช้และแทนที่จะเชียร์ให้เขาใช้อย่างเต็มที่ไปยั้งเขาเฉยเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะ ค่ะอันนี้ก็ อย่างบางคนอีกไม่กล้าไปทำงานเอง บางคนไม่กล้าไปทำงานเอง ทำไมรู้ปะโอ้ถ้ามี upline ไปด้วยก็คงจะดีอันนี้แสดงว่าตัวเขาเองอ่ะ ไม่ได้ฟังรายละเอียดไม่ได้เคย เตรียมอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบ ไม่เคยฝึกพูดเองพอจะไปก็เลยกลัวพอพอกลัวก็เลยไม่ไปพอไม่ไปก็เลยไม่มี downline ใหม่ นะไม่มี downline ใหม่ก็เลยงงวนไปวนมาอยู่เนี้ยก็คือเป็นลักษณะของคนที่ยังไม่ตัดสินใจที่อยากจะเก่ง ถ้าเขาอยากเก่งเขาต้องคิดซิว่าเขาจะไปทำงานเองแล้วเดี๋ยวเจอปัญหาอะไรอ่ะที่เขาคิดไม่ออกเดี๋ยวเขาจะมาถามเนี่ยจะมาถามว่าเออแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะอย่างเงี้ยก็จะกลับมาถามแต่ถ้าบางคนเนี่ยมาถามล่วงหน้าก่อนไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็ถามไม่ตรงอ่ะ บางทีมันก็ไม่ตรงก็ที่มันจะเจอไงมันมัวแต่คิดเยอะไงจึงบอกว่าเวลาตั้งใจเวลาเรียนให้ตั้งใจเรียนให้เต็มที่ แล้วเมื่อเรียนเต็มที่แล้วเนี่ยก็ออกไปหาไปเรียนเขาเรียกว่าเวลาไปทำงานภาคสนามอ่ะให้คิดว่าไปเรียนก็ได้ ถ้าคิดว่าไปเรียนเนี่ยมันจะมีกำลังใจคิดเอาละวันนี้ฉันออกไปเรียนภาคสนามบ้างดีกว่า จะไปดูซิว่าไอ้ภาคสนามไปแล้วมันเจออะไรบ้างเช่นอาจจะเจอคนที่เขาไม่อยากฟัง เพราะว่าเวลาคุณไปอยู่ในห้องประชุมต่างๆเนี่ยห้องเรียนเนี่ย มีแต่คนอยากฟังอ่ะโอ้โหใครพูดปั๊บโอ้โหเตรียมอัดเตรียมจดมีแต่คนอยากฟังแต่พอคุณไปภาคสนามอาจจะเจอคนที่เขาไม่อยากฟังก็ได้ นะแล้วคุณจะทำยังไงคนไม่อยากฟังคุณจะพูดยังไงอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องตั้งใจฟังลองคิดประเมินล่วงหน้าว่าถ้าไปเจอคนไม่อยากฟังจะคิดยังไง ใช่ไหมคะประมาณอย่างเงี้ยเออสมมติว่าไลติ๊กเนี่ยถ้าเราไปเจอคนไม่อยากฟังอ่ะในใจแอบคิดดีใจอ่ะ ดีใจนะที่ยังทันอยู่ถ้าเกิดว่าใครพาเราไปหรือว่าเราไปเจอใครเองเนี้ยแล้วอยู่ๆเขาว่า ชอบเอ็มวีมากเลยอ่ะต้องสันนิษฐานได้ว่าสมัครแล้ว หมดสิทธิ์แล้วไปยุ่งวุ่นวายเขาไม่ได้แล้วเสียมารยาท เออใช่ไหมเขามี upline แล้วอ่ะมันเหมือนกับว่าเขามีคนจีบแล้วเออเขาแต่งงานแล้วมั่นแล้วอย่างเงี้ยจะไปยุ่งอะไรเขาอีกหมดสิทธิ์แล้วแต่ถ้าเกิดว่ายังเลยยังเกลียดอยู่เลยไม่ชอบไม่ชอบโอ้โหเขายังชั่วหน่อยไม่ชอบไปดี ไม่ชอบจะได้มีเรื่องพูดไงเห็นไหมมันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะถึงบอกว่าวันนี้ คนใหม่ต้องคิดดีว่า คุณรู้ว่าธุรกิจนี้ดีแต่คุณชอบคิดว่ามีแต่คนไม่เอามีแต่คนไม่ชอบอ่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนใหม่เอี่ยมเนี่ยคุณไม่เข้าใจคุณจะคิดว่า ไม่เอาแปลว่าคุณไม่เติบโต คุณต้องคิด ว่าวันเนี้ย คุณโชคดีนะที่คุณเพิ่งเริ่มเข้ามา รอบตัวคุณยังมีคนที่ไม่เป็น แอมเวย์ เป็นคนที่ไม่ชอบ แอมเวย์ อยู่เลยแปลว่าคุณมีโอกาสถ้าคุณเป็นนำเสนอได้ดีให้ทำให้เขาเข้าใจคุณก็จะได้สายงานเข้ามาคุณไปเปลี่ยนคนได้สามคนคุณก็จะเป็นว่าที่มรกตเห็นไหมแล้วคนหนึ่งคนน่ะไม่ใช่อยู่ๆมาปุ๊บเขาจะเปลี่ยนแบบโหปลูกต้นไม้เยืนต้นปุ๊บเดียวเดือนเดียวโตเลยอ่ะมันไม่ใช่ เห็นไหมต้องเปลี่ยนโหเปลี่ยนความคิดค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ถ้าเกิดว่าพืชล้มลุกอ่ะนะ ปลูกผักเนี้ยแป๊บเดียวสัปดาห์หนึ่งหนึ่งเดือนมันก็โตแล้วตัดไปมาขายได้แล้ว ใช่ไหมเพราะวันนี้คุณต้องคิดด้วยว่าธุรกิจแอมเวย์มีค่ามากอ่ะมีค่ามันถึงแบบ ไม่ได้เป็นแบบรวดเร็วอ่ะแต่ตัวเราอ่ะต้องเก่งเอาไว้ก่อนเก่งเอาไว้เยอะๆเพราะว่ามันจะไม่รู้เราจะเจอใครมั่งอ่ะมันต้องตอบปัญหาใครบ้างอ่ะตั้งมากมายอย่างเงี้ยนะไปก็เจอบางคนน่ะตั้งใจอย่างนะอันนี้ประเด็นหนึ่งนะ บางคนน่ะอยากสำเร็จมากเลยแต่พอถามไปถามมาแล้วเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ยังไม่เป็นเลยตัวเองอ่ะยังไม่เป็นเลย เออยังไม่เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่เป็นเลย นะเอออะไรเลยรู้สึกว่าคนที่อยากสำเร็จจริงๆอ่ะถ้าคุณอ่ะ พอเขาตั้งเป้าหมายบอกอยากเบรกอยากเบรกอยากเป็นยี่สิบเอ็ด แต่พอไม่เป็นยี่สิบเอ็ดนะเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นสิบสองก็ไม่เป็นอย่างนี้ไม่ไม่ดีไม่ดีถ้าอย่างนี้คือไม่ค่อยเป็นความจริง นะควรจะพัฒนาตัวเองเหมือนค่อยๆเรียนไปเรียนเรียนตั้งเป้าหมายของตัวเองว่าถ้าเกิดฉันน่ะจะทำเองสมมติว่าฉันเป็น downline แล้วมี upline มาดูมาสอนเราเก้าเปอร์เซ็นต์เราทำได้ไหมเราต้องฝึกฝึกจินตนาการว่ามี upline บอกว่าให้เราเป็นเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเราเป็น downline เราจะทำได้ไหม เราจะพยายามไหมถ้าเราพยายามแปลว่าเราก็ไปทำให้คนอื่นเป็นเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าวันเนี้ย บางคนไม่เข้าใจคิดว่าเป็นทำไมอ่ะเราไม่อยากเป็นเราไม่อยากซื้อใช้เราไม่อยากไปแบบขายนี่นั่นให้เราเป็นอะไร มันเป็นขั้นตอนนะคะ เออมันเป็นขั้นตอนว่าถ้าเกิดตัวคุณเองทำสิ่งนี้ไม่ได้คุณก็ไปทำให้คนอื่นเป็นไม่ได้เหมือนกันคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเราจึงต้องทำให้ตัวเองเป็น คนสำเร็จเล็กๆให้ได้ก่อน แล้วเราก็ค่อยขยับความสำเร็จของเราให้มันสูงขึ้นไม่ใช่ว่าซ้อมลงซ้อมลงอยู่นั่นต้องซ้อมขึ้นด้วยดูซิว่าทำยังไงมันจะขึ้นก้าวหน้าอะไรเงี้ยนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรคิดว่าวันนี้เวลาเราก็ผ่านไปเยอะแล้วเพราะว่าเราได้สาระมากแล้วอะไรแค่มาสรุปจากที่เราฟังแรลลี่คนสำเร็จไปเยอะๆนะคะเดี๋ยวเรามีงานกระชับมิตรแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ เตรียมวางแผนให้ดีอย่าไปสายอย่าไปเลทนะคะแล้วดูแลตัวเองห้ามป่วยนะคะอันนี้ก็คือพูด ว่าถ้าเกิดว่าบางคนอ่ะ ไม่ได้ใส่ใจดูแลตัวเองวันที่คุณป่วยแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอ้เสียดายเนาะไปหาใครก็ไม่ได้นะพอเป็นหวัดเข้ามาก็เสียงก็ไม่ดีปวดหัวเดินก็ไม่ไหวนะสุขภาพไม่ดีจะไปบอกคนอื่นว่าให้กินนิวทริไลท์สุขภาพดีมันก็พูดขัดกับตัวเองอยู่มันก็ลำบากใช่ไหมเพราะวันนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลยโอเคนะคะสวัสดีค่ะทุกคน